ครับ
ได้ครับ ปีหน้าสู้นะครับปีหน้าสู้ ตุ๊กไปตุ๊ก
อืมแววมาเลยครับแววมาเลยครับ รีบๆถึงมัน
สวัสดีพี่แบงค์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคุณตุ๊กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโก้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ร่วมกิจกรรมแข่งขันภูเก็ต Fishing ครั้งที่เท่าไหร่นะครับ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สิบสามนะครับผม นักปลาแหลมสะพานหิน กับชื่อทีมเราชื่อทีมอะไรครับ
โอ้ my god โอ้สะพานหิน
โอเอ็ม จี โกโอสะพานหินนะครับ โอ้โหก็เสียดายกับพี่อัสมาครับที่ว่าไม่ได้มา รอปีหน้าอีกรอบนะครับ โอเค นี่เราก็เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงสิบห้านะครับ
กาแฟก่อนครับ
ตอนนี้เช้านี้โกโอบอกว่ากินกาแฟก่อนนะครับผม
กาแฟร้อน
<laughs> วันนี้เราหวังผลกับเกมปลาหน้าดินและสาวขนนะครับ มีการแข่งขันหลายประเภทนะครับผม
ๆเออ
ตอนนี้เราก็เดินทางออกกันนะครับผม
นอนนะพี่โกต้า
ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เดินไปเกาะราชาน้อย ตอนนี้เราอยู่ราชาใหญ่นะครับผม ตอนนี้กำลังจะลง ไม้แรกกันนะครับผม จุดพักจุดแรกคือราชาใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลัง ดูหลุมนะครับ จะลงหน้าดินกันแล้ว ก็จะมีงานหน้าดินงานแคส จิก แล้วก็สาวขนนะครับผม นี่แบงค์กำลังเตรียม ตัวเอาสมอเรือลงนะครับ เพื่อลงหน้าดินกันนะครับ ที่นี่ราชาใหญ่ครับ ไตโอกำลัง ดูนะครับ ดูพิกัดการลง ว่าลงจุดไหนนะครับ เราลงสมอครับ
อาจารย์ได้สัญญาณเดี๋ยวเย็นๆ
ไปแล้วครับผม
นี่แบงค์มือโปรครับมือสมอมือโปร
<laughs>
ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว
กำลังลงไปกันนะครับหน้าหน้าดิน เหยื่อใช้วันนี้เป็นเหยื่อปลาเป่ารังนะครับ น้องตุ๊กเกี่ยวเหยื่อนะ ใช่ไปกี่โอพี่
สองโอครับ
ไม่สองโอ ลองดูวิธีการปล่อยสายนะครับ เราปล่อยตะกั่วไปแล้วนะครับเมื่อกี้ปล่อยสายหน้าลงไปแล้วตะกั่วตามหลังแล้วค่อยๆปล่อยสายนะครับ ไปแล้วพี่ของผม
ติดแล้วติดแล้ว
หรือเปล่าไม่รู้ติด
ติดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นยังยัง
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เย็น
หรือว่าหรือว่ามันมันตั้งพื้นตะกั่วตั้งพื้นหรือเปล่า
มาทีนี้
มีไหม
แล้ว
ติดแล้วครับติดแล้ว
พีชีพ พีชีพเลยถ้าตัวเล็กตัดเลยแต่อย่าตัดสายบีนะ เย็ดเย็ด
ตุ๊ก ติดมาแล้ว
ของใครอะ
พี่เหรอ
ติดของเม้งมาแล้ว
ใช่ไหมเอาขึ้นมาก่อน มาแล้วหนึ่งตัวไหม มาแล้วครับหนึ่งตัว
ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม้แรกมาแล้วครับปะมะหมูสี
มาแล้วครับโอ้ย
ลงไหม
ไม่ถึงโลซัดทิ้งเลย
จริง
หัวเรือหัวเรือ
หนักได้ไหม
ได้
หนักได้
หนักได้ครับ
ของของด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับของของพี่แบงค์อย่างเดียวครับ
ไปแล้วเว้ยแบงค์ไปแล้วเว้ย หนักได้
หนักผ่านครับเข้าประกวด
อัดนะครับอัดแล้วครับ
ลอยแล้วครับ
กิโล ลูกบัวลุงลูกบัว
ไปแบงค์จัดแล้วแบงค์จัดแล้ว
มาแล้วครับดูกันนะครับ
ดูนะครับมันคือตัวอะไรนะครับผม
ไม่พบเราไม่ตอนเลยว่า
<laughs>
ย้ายมาตัวมาแล้วครับบอกขาวๆครับ
ขาวขาวโอ้ยาวมาเลย
วาฮูครับ
โอ้
มาแล้วครับ
ตมะ มาโชว์นะครับ
มาแล้วครับ
สวยแล้วครับผม
เจ็ดแปดขีดแล้ว
ไปเร็วพี่ไปเร็วไปพี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับปลากระป๋องไปแล้วครับ ต่อเลยใช่ไหมนี่
โอ้ต่อหนักมีไซส์
นอนดักนอนดัก
มาแล้วครับโดนมาติดๆเลยครับ
ครับครับ เดี๋ยวนี้สามเองสามเอง
เอาให้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ
โอ้โห
ตุ๊กไหนตุ๊ก
มาสามเองนี่บอกเรื่องเงียบหรือว่าอยู่ว่า
ตุ๊กไหนตุ๊ก
ตัวนี้เจ็ดเจ็ด ได้ได้
มีไซส์ครับมีไซส์ครับ หนักหน่อยหนักหน่อย ลูกตะกัวครับหนัก
ไอ้คือนะเป็นคือว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลากลากครับลอกวิ่งครับ
เออเราเพิ่งออกมานี่มาจอดผักเสียงโอ้เดี๋ยวไปตัดไปเที่ยวนู้นตาตาม
ปรับเบรกหน่อยครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยว ย้ายฝั่งแล้วนะครับ
อืมอืม
เอาไป เอาเปิดเลยนะ ตัดไว้ตัด ไม่ได้นอน
โอ้ยอุ้ย
มามา
แต่มาไอ้วิ่งวันนี้
มาอะไร ใส่ไหม
มี
มันจะไซส์ครับ
มีไซส์ไหมมีไซส์ไหม
ใส่ ต้องเกินไปต้องเกินยาวขึ้น
<laughs> ไม่ถึงโลปลดออกเลย
เอาขาดเดียวขาดเดียวใจขาดเดียว มาเลย
อืมอืม มาแล้วครับตะกั่วขึ้นมาแล้วนะ
เกินใจปะมงปะมงปะมง
ประมงประมงเอา
งามงาม
โฉมงามครับ
งามงามเอาขึ้นไป
โฉมงามครับ
ขาดสายอยู่เอา ขาดสายอยู่ งามมาแล้ว
มาแล้วครับหนึ่งตัว
สายอยู่เอาเอาเอาปลาขึ้นมาไม่ต้องมาสายขึ้น
อืมเบนมาเลยครับแววมาเลยครับ
เบเตอร์เบเตอร์
เตอร์พี่เตอร์
เอาให้ให้ให้โอ้โหเตอะเลยอืม มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ
เกินใจมาไหมนะเอาไป ใจเลย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ยสองโลกว่าสามโลแล้ว
กิฟตรงนั้นแหละมันกิฟเลย
มา
มาวะ
มา มาแล้วครับตัวแรกของผมกระป๋องครับ
มาครับมาครับ
หันอีกด้านหนึ่งสวยๆอือหือ มาแล้วครับโฉมงาม
ตรงนั้นตัดเลยตัดเลยเดี๋ยวตัดดูไป
โอ้ได้ปลาสากมาตัวแล้วครับผม
ปลาบริจาค
<laughs>
ปลาบริจาค
ครับผม
ตายเยอะ
น่าเป็นบาปริจาคแน่
<laughs> มาเลยครับก็ตกได้แล้วนะครับ สาวเข้าสาวสาว ปลาอะไรครับน้ำตกครับ
น่าเป็นเก๋าลิงแน่โอ้โห
เป็นอะไรครับโอ้เซ็กล้าไซใหญ่ครับผม
โอ้ ลอยเลยครับลอยเลยครับลอย
เอ็กลาดิ
ไหนครับดูหน่อยครับน้ำตกครับ
อินทรีครับ
โอ้ยเซ็กล้าตัวรุ่มเลยนะครับ
เฮ้ย
ลอยอินทรีเลย
ดีดีตังเทเลยตัวย่อยแล้วมัน
เกิดโลไหม
ตู้แบบนี้
เอาของมาด้วย
สู้ไหมสู้ไหม
ธรรมะเนี่ยตู้เนี้ย
เกิดโลไหม
ถ้าลงหัวน่าจะถึง
ไปหลายโต้เกิดโลธรรมะไม่เกิด ธรรมะไม่เกิดไม่เกิด
ไอ้ตอนนั้นกินร้อยนะตุกเอาไปนะ อ่ะพันแล้วอาจารย์ เดี๋ยว
นี่ป้า
บอง
ครับผม
ดูยุ่งหลังเหรอป้า
ปลาอะไรครับน้ำตุ๊ก
เอาไป
น่าจะพี่หมอ ธรรมะ
นู่นขาวๆนู่น
สายยาวแล้ว
อืมตะมะ
เอาไปจ้า เอาเอาไป
เอาไปเลย
ดี หาย
เอาเลย เอาไปกินข้าวต่อ
มะมะสวยๆนะครับ
นี่มาดูนะครับผม ไหนพี่ยกขึ้นดูหนะครับ
ข้าวกันต่อ
โอ้ไฟสวยๆเลย
คืนเลยนะครับ กินกันนานแรงกินข้าวคนกินมันก็กิน เลย
<laughs> ปลากินพร้อมกินคนกินข้าว
เอาเยอะไหม
อืมปลาเก๋า
มาแล้วครับ
นะชมหน่อยพี่ เก๋าลิงครับ สวยเลยพี่
ปลาคางคกครับ
ดอกแดงสองตัวแล้วครับ สวยๆเลยไต๋โอ๋จัดอีกแล้วโอเค
แบงร้อยครับแบงร้อย
แบงค์ร้อย
ไอ้เขียวนี่ไม่พลาดจริงไงเขียวนี่
สวยๆเลยครับไซส์
คูเลยเนาะยูเนาะ
เข้ามารับชมบรรยากาศสวยๆยามเย็น ดูพระอาทิตย์ตกดินพลางๆก่อนนะครับก่อนเข้าสู่ ช่วงค่ำนะครับเราก็จะมีเกมตกปลาหน้าดินค่ำคืนนี้อีก ครั้งนะครับผมว่าจะลองดูว่าลุ้นค่ำคืนนี้ว่าจะเจอ ปลาใหญ่ปลาเกม ปลาที่เราตามหากันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ทั้งสี่คนที่เรามาร่วมเดินทางก็ไม่ย่อท้อไม่ยอมเหนื่อยนะครับเพราะกิจกรรมนี้ ไปไปลุยกันเลย
ไม่ต้องนี่
มันคืออะไรมันคืออะไร คืออะไรพี่ตุ๊ก สายพันธุ์หรือพันสายไหมไม่ใช่
ใช่ครับ
ปลาแน่นอน
มันคือลูกปลา นั่นไงขาวมาแล้ว
ปลาเหยื่อใช่ไหม
มันคือปลาแจกอีกแล้ว
ปลาเหยื่อ
ปลาอะไรครับผม
ปลาเหยื่อ
ปลาเก๋าอีกแล้วนะครับเก๋าลิง
ยิงนี่
ปลาแจก นี่ลูก
มันว่ากินปลาได้ฉลาด
นะครับตัวแรก ของ
นู่นนู่นนู่นไอ้ไอ้ไอ้
ค่ำคืนนะครับ
ไอ้ขี้โม้นู่นวิ่งแล้ว
เก๋าลิง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ห้องห้อง
ลมอาจจะแรงนะครับ มาแล้วมาดูกันครับคืออะไรนะครับ ตัวที่สองครับคืนนี้ พี่ตุ๊กจัดให้ <laughs>
ขาวมาแล้ว ธรรมะนะครับ ใสสวยอยู่
โอ้โหเบิ่มเลย
เบิ้ม
บิ๊กเบิ้มครับ
เดี๋ยวขอโชว์นะครับผม
อ๋อไซส์เกมแล้วนะ
ไหนโชว์หน่อยพี่
ไม่มีสายช่าง
สวยแล้วพี่สวยครับ
ก็เรียบร้อยเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับของกระป๋องนะครับ
ครับ ของเขาแน่จริง อุ้ย ช้าช้าต้องรีบ
แต่มาแอมันนอนนิ่งอยู่เลย
เออ นะครับสนับสนุนโดยลอกเซิร์ฟ แล้วก็ผู้สนับสนุนโดยตรงคือ
มิสเตอร์อัด
มิสเตอร์อัดจากคัน
ทัน
คันเบ็ดนะครับ
ไปกับบังนะครับไปกับบัง
สู้ยิบหายเลยประมาณ
ขอให้เน้นที่ลอกนะครับตอนนี้
ลอกเซิร์ฟ ใช้ถูกวิธี
ซื้อมาคุ้มเลยครับ
ทั้งบกทั้งน้ำเรือ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับไม่รู้อะไรทีนะครับตอนนี้แต่ว่า สู้ไหมสู้ไหม
ปลาปลาสนุกมาแล้วครับ
ฮะ
มาจากคู่ครับ
เอาขาวมาแล้วครับ
ธรรมะครับ
โอ้ยตัวดูตัวครับดูตัวครับดู
โอ้ยไซส์เดิมนะครับ โอ้ย ธรรมะไซส์ใหญ่
จับนอนหน่อยครับโอ้ย
ฮะ
ใสสวยครับ
ใสสวยนะครับใสสวยนะครับ
เข้าเข้านี่ได้จะเอ้ยเข้าไหมวะลงได้ไหม
เข้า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 
ได้อาจารย์เนี้ย
โลนึงพอดีเลย
ใหญ่ช้าง
โอเคครับผมปลาเกมนะครับปลาเกม
ครับผม
ใหญ่ช้าง
อืมนั่นไง
โอ้ย โดนตัวเป็นอะไร
ไม่มีห้องทุกเหมือนเดิม
ต้องใครอยู่ทุกท่าน
ซ้ายดูจับซ้ายดู
ไปว่าตัวมันยิ้ม ไปอ่ะข้าวจาน
ปลาไหม
มา ถูกกว่านี่
ลงปลาแล้วครับผม ผมอยู่ข้างล่างแล้ว
นอนนั่นเหรอ
ฝากไว้ด้วยผม
อะไรพี่
ฝากไว้ด้วย ยามค่ำคืน
นอน นอน
มาแล้วลูกว่าตะกัว
<laughs> มาแล้วครับตัวแรก
ที่ใหม่ครับตัวแรกคือจะเป็นอะไร
ที่แรกตัวใหม่
ปลามาแล้ว
ตะมะแน่นอน
ไม่ใช่ โอ้ยเบลเริ่มไอ้ดอก นั่นไง
โอ
นั่นไงมาแล้วค้รับ
ปลาเกมมาแล้วครับ
เกม
ปลาลายดอกครับ
เกม
ดูเหยื่อก่อนครับดูเหยื่อ
สวยเลยครับ
โอ้ย เบลเลอร์เลย
ตัวเบอเริ่มเลยครับ
เอาเกม
โอ้ย มองไม่เห็นเลย
เปิดไฟดิ เดินเจ๊งไอ้กุ้ง อยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ ก็มันไหนแหละ
ในโกยุ สวยเลยครับผม
ส่งแล้วส่ง
ขาด
ฮะ
วูบแล้ว ขาดแล้ว ขาดแล้ว
ใส่ลวด
ใส่สลิงตั้ง
เอามา หัวลายนะครับหัวลาย
หัวลายครับหัวลายตัวใหญ่เลย สวัสดียามเช้าครับ เป็นไงบ้างครับนอนหลับเต็มอิ่ม ไหมครับ
ยังไม่อยากจะตื่นเลย
<laughs> นอนหลับกันเต็มอิ่ม
ข้าวครับกินข้าว
เดี๋ยวต้มข้าวกันนะครับ
เอาเลยครับ
นี่ก็ใส่ปลาเกมนะครับหนึ่งเบอร์หนึ่ง
ไหนอ่า
เราส่งประกวด ส่งประกวด
แบงค์แก้วน้ำอยู่ไหนตะกี้
อยู่ตรงนี้ครับ
มุงแซ่ของตัวครับ
หนึ่งตัวนะครับของกระป๋องนะครับตัวนี้
อีกตัวหนึ่ง เอาเก่าตัวนึงหายไปแล้วพี่
ลงน้ำแล้ว
เต็มเลยนะครับเต็มลังเลยนะครับน้ำแข็งครับน้ำแข็ง
อ๋อนี่ตัวหนึ่ง ส่งเข้าประกวด
ดอกแดง
ดอกแดง
ไม่หวังรางวัล
ผมไปกินโต๊ะจีนครับน้ำชุบยำตอนเย็น
นี่ครับ
นี่ครับดอกแดงครับของไตครับ
น้ำชุบยำ
มันไม่รวมเดียว
เดี๋ยวนะครับ
นี่ครับผม
จับจ่ายครับแล้วก็แกงส้มปลารวมครับ
ไปครับ โอเค
อ๋อไม่ยังมี
สองตัวพอครับที่เหลือปลากินครับผม
ไอ้นั่น
ไม่ใช่ปลาเกม
อ๋อเขาทำแล้ววันนั้นนะ
เขาจำตัวทำ
เออผมเคประกาศประกาศเมื่อคืนว่ามีแม่บ้านมาทำอ๋อ
ได้ไหม โอ้
gripper ไม่ เปอร์ไม่รู้ไปไหนนะครับ
gripper อยู่ในกระป๋อง
โอเคครับเสร็จแล้วครับ ปลาส่งปลาเกมครับ
ตะมะได้ไหมตะมะใส่เรียงก็ใส่เรียง
ตะมะตะมะได้ไหมตะมะดูดิ
ครับ ปลารวมครับ
ใส่ไปนะเผื่อได้เผื่อมันให้ เผื่อมันเลย
ตัวใหญ่นั้น
อ๋อตัวของเราของตัว อ๋อนั่นตัวตัวนู้น
ตัวใหญ่ใหญ่นั้นเราได้ตัวใหญ่ๆอยู่
อ๋อน่ะสองสามตัวนั่นน่ะนู่นนี่นู่นนู่น ข้าง
เอาตัว ตัวใหญ่ตัวเดียว
อ่าตัวเดียว เอาตัวนี้เหรอ
ใหญ่สุดไหม
ใหญ่สุดครับ
ตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้
นี่ครับผม ลองดูครับดูปลารวมครับ
สามตัวครับ ที่เหลือปลารวมนะครับ
ทั้งคืน ปลารวม
ไม่ได้ไม่
ปลารวมครับ
มีหัวลายด้วยครับหนึ่งตัว
โอเค
โอเคครับจบสิ้นภารกิจครับวันนี้
ครับแป้งก่อน สวัสดีครับ เนี่ยได้ส่งปลานะครับตอนนี้ มีเจ้าที่มารับปลานะครับ
ไม้เนี่ยโอ้
เอา นี่ปลาครับ เอกสารต้องเอาเลยไหมครับกระดาษเอาไหมครับ
เอาส่งเอาส่งแล้วเอกสารด้วยไหมพี่ มามากับตัวตัวก็ได้คนคนหนึ่งครับ
มาคน ออกมาเลยก็ได้
โอเคครับ ตอนนี้เจ้าที่ก็มาส่งจุด ขึ้นรับปลานะครับ โอ้ ตอนที่แปดนะครับ
ที่แปดนะครับ O M G หมายเลข
หัวหน้าครับ อ๋อ
หมายเลขหนึ่งถุงเดียวไอ้ตะกร้าอะไรซ้อนๆอะไรบ้างครับผม หมายเลขสี่สิบสาม
หมายเลขสี่สิบสามถุงหมายเลขหนึ่ง
O M G
ดูจำนวนชนิดปลา
เอ่อเดี๋ยวก่อนเอาแค่ก่อน ประมงอื่นๆเก๋า กระพงสามชนิด
ชนิดส่งสามชนิด
ส่งสามเอาเอาเอาชนิดก่อนนะ เอ่อ ประเภทปลา
ทีมเรานะครับ
ประเภทปลา สองสามสามชนิดนะ
เป็นปลาเกมทั้งสามชนิด
ก็มีปลาเกมสามชนิดส่งส่งเข้านะครับปลาเก๋าก่อนอันดับแรกนะฮะ
ปลาเก๋ารายการที่สิบเอ็ด
เอาทุกชนิดนะ
สองลูแปด สอง
สองจุดศูนย์เก้า
สองจุดศูนย์เก้า
เอาไปแทนเอาไปแทนเก๋าตัวมันหมดไปแล้วตัวนั้น
ไปสองจุดเก้าไปดูก่อน
ลงเพลงก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงไปเปลี่ยน ต่อไปก็ประมงประมงอื่น
ใหญ่กว่า
ประมงอื่นๆนะ
สองโล
สี่จุดสองโอเคน้ำหนักหา
สองจุดเก้าแปด
สองจุดเก้า
สองจุดเก้าแปดนะครับ ตัวกระมงเราสองจุดเก้าแปดนะครับ
เอาตัวนู้นเอาตัวนู้นไป
อันนี้ก็เป็นปลาประมงทุกชนิด
โอ้ยเราเขารอบทั้งสองเลยครับ
สี่ สี่ สามเท่าไหร่
หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ห้า
นี่นะครับ
เนี่ยให้กูกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลารวมนะครับ เลย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.